เมื่อวานนี้
อ่ะ
ซื้อหวยไม่ถูกยี่หรอก
เรื่องอะไรคะ
กรรมาธิการร่วมสองสภา
อ๋อค่ะ
พิจารณาร่างประชามติ
ค่ะ
ที่ประชุมซึ่ง มันเห็นเขาลางตั้งแต่ประเด็นเรื่องประธานแล้ว ปกติน้อง บรรทัดฐานของ ประเทศไทยทางการเมือง เราจะถือว่าสสใหญ่กว่าสวนะ ถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ในยุคอดีต ตอนที่ ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ ประธานวุฒิสภาเป็นประธานรัฐสภานะ
ค่ะ
แล้วหลังพฤษภาปีสามห้าเนี่ยประธานรัฐสภามาจากประธานสภาผู้แทน
ค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
เราจึงถือว่าผู้แทนประชาชน ใหญ่กว่า
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าประธานสภาผู้แทน เป็นประธานรัฐสภา
ค่ะ
และประธานวุฒิสภาเป็นรอง
ค่ะ
แต่อดีต ประธานวุฒิสภาเป็นประธานรัฐสภาอดีตนานแล้ว
ค่ะ
ประเด็นกรรมาธิการร่วมต่างฝ่ายต่างมีสิบสามคนสวเลือกมาสิบสามสภาเลือกมาสิบสาม เลือกประธานของฝั่งวุฒิเป็นประธานกรรมาธิการ
อืม
ชัดไหม
อืม พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรค่ะ
<coughs>
ท่านเป็นประธานกรรมาธิการ
แล้วเมื่อวานนี้ประชุมกันมากันยี่สิบห้าคนจากยี่สิบหกใช่ไหม
ค่ะ ใช่มา ยี่สิบห้า
ผลการลงมติสิบสามต่อเก้า
เก้า สิบสามต่อเก้าก็คือ
งดออกเสียงสาม
ใช่ค่ะ โดยงดออกเสียงสามเนี่ยเป็นสวหนึ่ง แล้วก็ภูมิใจไทยสองคน สส
อืม
ค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
ก็เลยทำให้ผลออกมาเนี่ยมติเสียงข้างมาก สิบสามต่อเก้า ให้คงเนื้อหาหลักเกณฑ์การออกเสียงประชามติ รัฐธรรมนูญใช้เสียงข้างมากสองชั้นเหมือนที่สวแก้ไขมา
กลับไปแบบเดิมอ่ะ
ใช่ เพราะสว
กลับไปแบบปัจจุบันอ่ะ
ค่ะ
เสียงข้างมากสองชั้น
ค่ะ
ซึ่งฝั่งสสเขาเกรงว่ามันจะทำให้ประชามติยาก
อืม ไม่ผ่านผ่านยาก
ฝั่งสวท่านก็มีเหตุผลเหมือนกับพรรคภูมิใจไทยเลย ว่า อารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
การทำประชามติมันต้องเด็ดขาด
ค่ะ
สง่างาม มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ก็คือจะต้องใช้เสียงข้างมากสองชั้นเด็ดขาดเพราะเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ อืม
จะไม่สองชั้นได้ยังไงชั้นเดียวไม่ได้
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม ข้อที่หนึ่ง อ่ายังไม่ได้เห็นตัวเลขนะว่าใครยังไง แต่ถ้าว่ากันตรงๆนะ ถ้าสสกับสวต่างคนต่างยืนในจุดตัวเองนะน้อง
ค่ะ
หมายถึงสสเอาชั้นเดียวสวสองชั้นนะ
อืม
อ่าเมื่อวานนี้ประธานเป็นใคร
ประธานคือสว
ซึ่งประธานปกติงดออกเสียงถูกไหม
ใช่
อ่าถ้าเกิดประธานงดออกเสียงสสชนะเลย
มันก็จะเป็น ใช่เพราะว่า
ถ้ายืนอยู่กับฝ่ายตัวเอง
ค่ะ
ให้สองชั้น
ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่า ประธานงดออกเสียงแต่มีสสสองคนงดด้วย
ค่ะ ก็คือสสของพรรคภูมิใจไทย
หนึ่งในนั้นเป็นเลขาธิการพรรคนะ คุณชัยชนกชิดชอบ
ค่ะ
นั่นทำให้สวชนะ
อืม
มติคือเสียงข้างมากสองชั้น
สิบ ค่ะ ก็คือต้องมีเสียงข้างมาก Double Majority สอง ชั้น
และเมื่อผลเป็นอย่างนี้ ก็จะกลับไปที่แต่ละสภา กลับไปที่สวสวก็ยิ้มสิตามที่เราตกลง มติสว
ค่ะ
กลับไปที่สส ซึ่งถ้าฟังจากคุณนิกรจำนงหรือใคร ก็เชื่อว่าสสคงจะยืนยัน ว่าต้องการให้ใช้เสียงข้างมากชั้นเดียว ถึงแม้จะมีภูมิใจไทยงดออกเสียงก็ตามทีเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เลยคาดว่าไม่มีทางเลือกอื่น กฎหมายกำหนดว่าจะต้องรอเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ก็คือถูกพักไว้ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คือขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยร่างจะกลับเข้าสู่แต่ละสภา เพื่อจะพิจารณาว่าจะเห็นชอบตามมติของกรรมาธิการร่วมหรือไม่
สวเห็นชอบอยู่แล้ว
อ่าแต่
แต่สส
ถ้าไม่เห็นชอบลงมติยับยั้งร่างกฎหมายได้นะคะ แล้วก็เสนอกลับเข้ามาใหม่ได้ ซึ่งมันจะส่งผลให้ร่างพรบฉบับนี้ต้องถูกพักไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
นั่นก็คือ หลักของกฎหมายประชาธิปไตยให้อำนาจสสไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าวันนี้เหมือนวีโต้อะ
อืม
ตกลงก็ไม่ได้ กฎหมายกำหนดว่าให้ทิ้งเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อผ่านไปสสสามารถจะหยิบร่างของตัวเองร้อยอ่าที่เสียงข้างมากชั้นเดียว เอามายืนยันบังคับใช้เลย นำขึ้นทูลเกล้า อ่ะคุณเคยไม่เห็นด้วย ไม่เป็นไร แต่กฎหมายให้ทิ้งเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ฟังจากคุณนิกรจำนง กรรมาธิการของสสกรรมาธิการร่วมด้วยมั้ง บอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบที่ทิ้งเวลา กว่าจะรวมอีกขั้นตอนเอามายืนยันและจะนำขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้อย่างน้อยก็อีกหนึ่งเดือนเจ็ดเดือน
ค่ะก็รวมเป็น เจ็ด เดือน
ไม่ทันแล้ว
ไม่แก้ ไม่สามารถจะแก้รัฐธรรมนูญได้ทันในสมัยรัฐบาลนี้ค่ะ
อืม
คือถึงแม้กฎหมายนี้จะผ่านออกมาได้ภายในปีหน้าปี หกแปด แต่ก็เชื่อว่าวุฒิสภาก็จะไม่ให้เสียงเห็นชอบ
อืม
แก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหกคือมันเหมือนกับแตกหักกันไปแล้ว
อืม อืม
ก็เลยทำให้ต้องรอสภาสมัยหน้าแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก อีกครั้ง
อ้าว
คุณนิกรพูดไปถึงขั้นว่าแม้แต่ขั้นตอนการจะตั้งสสรเนี่ยยังสุ่มเสี่ยงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ทันในสมัยนี้
อืมอ่ะ นี่และพรรคที่จะต้องโดนตั้งคำถามอันดับหนึ่ง
พรรคภูมิใจไทย
เพื่อไทย
อ๋อ ค่ะ
เพื่อไทยเขาหาเสียงเอาไว้
มันไม่ทันอะในรัฐบาลนี้อะ
พรรคประชาชนก้าวไกลเขาหาเสียงแต่เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลไง
ค่ะ
เขาชวนพรรคเพื่อไทยไปจับมือพรรคเพื่อไทยเขาไม่จับ
เพื่อไทยหาเสียงไว้ ค่ะ
เพราะจับอยู่กับทางนี้
อืม
แล้วก็เลยโดนทางนี้บอกว่านั่นอะไร นี่อะไรก็ต้องตอบตามนั้นนะ
อืม
นั่นก็คือนกใช่ไหม
อืม
ไม้ใช่ไหม
ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้
น้องจะขยายเพื่อ ฮะ
ค่ะ
เออ
อืม
เขาเรียกอำนาจต่อรอง
ค่ะ
ซึ่งเอาในแง่เหตุผล ข้อที่หนึ่ง ดูเถอะสวยังถูกขนานนามว่าอะไรอ่ะ
สวสีน้ำเงิน
น้องพูดทำไม
พี่ยุทธถามค่ะ
อ่าอย่างคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรสมาชิกวุฒิสภาบอกเหตุผลเขาก็มี
ค่ะ บอกเหตุผลที่ทางกรรมาธิการฝั่งสวค่ะ อยากจะคงไว้ซึ่งเสียงข้างมากสองชั้น
อืม
ก็เพราะว่าเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
จำเป็นจะต้องมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญ อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการออกเสียงประชามติ ประโยชน์มันจะตกเป็นของประชาชนโดยตรง
อืม
คือเสียงข้างมากสองชั้นชั้นที่หนึ่งก็คือคนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติเนี่ยต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของคนมีสิทธิ์นะคะ
อืม
เสร็จแล้วคะแนนเห็นชอบเนี่ยก็คือต้องเกินกึ่งหนึ่งของคนที่มาใช้สิทธิ์
อืม
มันก็เลยเป็นสองชั้นอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ